Yeah, it's Brave Sound.
Yeah.
After school.
I don't wanna love, I don't wanna love, don't wanna love you. Okay.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบพี่สองคนอีกครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วพี่ออฟ
ใช่แล้วครับก็ถือได้ว่าเดินทางเข้ามาใกล้วันจริงในการสอบเข้ามาทุกทีแล้วครับพี่ฟอร์ดนะฮะ
ใช่แล้วครับ
โดยที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับก็ได้ออกวิดีโอเป็นวิดีโอแนะนำครับพี่ฟอร์ด
อืมใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับ ช่องทางการเดินทางนะครับไปสนามสอบนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทาง Impact นะครับ แล้วก็รวมถึงมทศูนย์รังสิตด้วยและอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำช่องทางในการเอ่อข้อปฏิบัติในการสอบใช่ครับพี่ออฟ
เขาปฏิบัติ ใช่ครับแต่ว่าจะต้องมีขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับอยู่สองจุดด้วยกันนะครับซึ่งประกาศครั้งแรกไปว่ามีอะไรบ้างครับพี่ฟอร์ด
อืม ก็มีข้อแรกนะครับที่บอกว่าให้สามารถสวมเสื้อกันหนาวได้เพราะว่าอากาศจะหนาวมากนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เลี่ยงการทุจริตในการสอบนะครับ โดยการห้ามบังคับนะครับ ไม่ให้สวมเสื้อกันหนาวนะครับ โดยที่ทางสนามสอบเองนะครับ จะปรับอุณหภูมิให้เข้ากับสภาพอากาศแทน
ใช่ครับก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือประกาศไปว่าให้น้องๆเนี่ยมาห้องสอบนะครับก่อนสามสิบนาที
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าต้องขอประกาศใหม่ครับเป็นให้น้องๆเนี่ยมาห้องสอบก่อนหนึ่งชั่วโมงครับเพื่อว่าน้องๆเนี่ยจะได้เตรียมความพร้อมครับเพราะว่าแต่ละสนามสอบเนี่ยจะมีเวลาสอบดังนี้ครับสายศิลป์ภาคเช้าประตูเปิดเจ็ดโมงครึ่งเริ่มสอบเก้าโมงถึงเที่ยงภาคบ่ายประตูเปิดบ่ายโมงเริ่มสอบบ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นสายวิทย์ภาคเช้าประตูสอบเปิดเจ็ดโมงเริ่มสอบแปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งภาคบ่ายประตูเปิดเที่ยงครึ่งเริ่มสอบบ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่งครับไม่อนุญาตให้ผู้สมัครที่มาผิดสนามสอบหรือมาสายเกินกว่าสามสิบนาทีเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดโดยต้องเข้าสอบตามวันเวลาและสถานที่และที่นั่งสอบตามที่มหาวิทยาลัยประกาศไว้เท่านั้น
อืม ใช่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น้องๆต้องจำด้วยเนาะ เพราะว่าน้องๆจะได้มาถึงสนามสอบให้ทันครับผม
ใช่ครับ ครับ
Right, right, turn off the lights. We gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love when it's all too much. five A M, turn the radio up. Where's the rock and roll?
ครับและจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้เกริ่นกันไว้นะครับว่าวันนี้เราจะพาน้องๆนะครับไปหาคำตอบนะครับของคณะวิทยาศาสตร์ครับพี่ฟอร์ดแล้วก็อีกหนึ่งคณะก็คือคณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้นัดพี่ๆกันไว้แล้ว
อืม ใช่แล้วครับคณะแรกที่เราจะไปนะครับนั่นคือคณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ได้แนะน้องๆนะที่จะมาแนะแนวให้กับน้องๆอีกทีนะครับ ผมก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่นัทนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่หมิวค่ะ
พวกพี่สองคนเป็นตัวแทนของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ที่จะมาแนะแนวน้องๆในการสอบเข้าในปีนี้นะครับสำหรับคณะวิทยาศาสตร์ของเรามีทั้งหมด สิบ สาขาวิชานะครับ ได้แก่สาขาวิชาอะไรบ้างครับพี่หมิว
ค่ะก็จะมีสาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาจุลชีววิทยา
ครับ ครับ
สาขาเคมี ฟิสิกส์ และสาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับสาขาวิชาที่หกนะครับคือสาขาวิชาจิวเวลรี่หรือว่าวัสดุศาสตร์อัญมณีและเครื่องประดับนะครับสาขาวิชาที่เจ็ดคือสาขาวิชาคอมพิวเตอร์สาขาวิชาที่แปดคือสาขาวิชา stat หรือว่าสถิตินะครับสาขาวิชาที่เก้าสาขาวิชาคณิตศาสตร์และสาขาวิชาที่สิบก็คือสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ
ค่ะก็มีน้องๆถามกันมามากเลยนะคะพี่นัทว่าทั้งสิบสาขาวิชาของเราเนี่ยทำการเรียนการสอนกันที่ไหน
ครับคำตอบก็คือที่ประสานมิตรทุกชั้นปีเลยนะครับ
So raise your glass if you are wrong in all the right ways, all my underdogs.
จะมีวิชาเคมี วิชาคณิต วิชาอังกฤษ แล้วก็วิชาความรู้ทั่วไปนะครับสามวิชาหลักเนี่ยจะมีการสอบทุกเรื่องที่น้องๆเรียนมาทั้งม สี่ ม ห้า ม หก นะครับอยากจะให้น้องๆเนี่ยกลับไปทบทวนอ่านหนังสือกันให้มากๆนะครับ เพราะว่ามันออกทุกเรื่องจริงๆ วิชาความรู้ทั่วไปเนี่ยทุกสาขาวิชาออกเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือเช่นจะเป็นตรรกยะนะครับ ก็คือ สมมุติหนึ่ง สอง สามและต่อไปคำตอบคืออะไรก็คือสี่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องภาพเหมือน เช่น สมมติด้านซ้ายของโจทย์มาเนี่ยเเป็นภาพสี่เหลี่ยม มีจุดตรงนี้ มีวงกลมตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือคำตอบเนี่ยมันจะมีมาห้าช้อยก็คือสมมติตอบข้ององูอย่างเงี้ยครับข้ององูภาพก็จะเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับมีวิชาคอมพิวเตอร์ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาอังกฤษ แล้วก็วิชาความรู้ทั่วไปทางด้านการเรียนรู้นะครับ ด้านวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยจะออกทางด้านของพวกเรื่องเลขฐาน โปรแกรมพื้นฐานฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรประมาณนี้นะครับ อยากให้น้องๆกลับไปทบทวนในทุกๆวิชานะครับอย่าชะล่าใจไป ถ้าอ่านหนังสือเยอะยังไงน้องก็ได้ยังไงน้องก็ติดสู้ๆครับ
ในส่วนของพี่นะคะก็จะมีน้องๆถามเข้ามาสามสาขาวิชาด้วยกันก็คือสาขาวิชาเคมีจุลชีววิทยาแล้วก็ชีววิทยาค่ะน้องๆที่สนใจทางด้านเคมีนะคะก็ต้องสอบทั้งหมดสี่วิชาด้วยกันก็คือเคมีอังกฤษคณิตศาสตร์แล้วก็ความถนัดค่ะส่วนน้องๆที่สนใจทางด้านจุลชีววิทยาและชีววิทยาทั้งสองสาขาวิชานี้นะคะสอบเหมือนกันเลยก็คือชีววิทยาอังกฤษคณิตศาสตร์แล้วก็ความถนัดทั่วไปค่ะส่วนน้องๆที่สนใจในสาขาที่พี่ไม่ได้พูดนะคะก็พี่ก็อยากจะฝากว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยอ่านทบทวนตั้งใจในวิชาหลักของแต่ละสาขานั้นๆค่ะเพราะว่าวิชาหลักของแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปค่ะ
สวัสดีครับ
ในคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ นอกจากจะมีหลักสูตรวทบ สี่ ปีแล้วนะคะ ก็ยังมีหลักสูตรกศบ ห้า ปีด้วยค่ะสำหรับข้อสอบวัดความถนัดทางด้านการเรียนนะคะ ก็จะเหมือนกับหลักสูตรวทบ แล้วก็เหมือนกับสาขาวิชาอื่นๆอีกนะคะ แต่ว่าข้อสอบวัดแววความเป็นครูเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบแนวจิตวิทยาค่ะ ก็จะถามความคิดเห็นของน้องๆ ในเหตุการณ์ต่างๆ ว่าในเหตุการณ์แบบนี้น้องจะตัดสินใจแบบไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นถามตัวตนของน้อง อย่างเช่น น้องๆเคยลอกข้อสอบเพื่อนบ้างไหม เคยหลับในห้องเรียนหรือเปล่า หรือว่าน้องๆเคยมาสายไหม แนวนี้ค่ะ ซึ่งน้องๆก็สามารถหาตัวอย่างข้อสอบมาลองทำได้นะคะ ตามร้านหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ทั่วไปค่ะ
สำหรับวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์นะครับ ก็เนื้อหาเนี้ยจะออกครอบคลุมทุกเนื้อหาเกือบทั้งหมดของวิชาฟิสิกส์แต่ละเรื่องเนี้ยจะออกไม่เจาะลึกมากนัก พี่ก็อยากให้น้องเนี่ยเน้นทำข้อสอบให้ทุกเรื่องและอย่าพยายามที่จะตัดเรื่องไหนออกไป เพราะว่า ทุกเรื่องเนี่ยสามารถออกข้อสอบได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนเนี่ยก็สามารถที่จะถูกนำออกมาเป็นข้อสอบได้เหมือนกันดังนั้นพี่อยากให้น้องๆเนี่ย ทำข้อสอบทุกทุกทุกหนังสือที่จะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าน้องทำมันเยอะๆเนี่ยน้องก็จะสามารถทำข้อสอบตัวจริงได้แน่นอนครับ
ข้อสอบก็จะออกครอบคลุมเนื้อหาของม.ปลายทั้งหมดนะคะแล้วก็จะไปเน้นช่วงม สี่ กับม ห้า แต่พี่ก็อยากให้น้องๆอ่านของทั้ง สี่ ห้า หก มาค่ะพยายามอย่าตัดเรื่องไหนออกไปนะคะเพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยทำคะแนนให้น้องๆได้ทั้งนั้นเลยค่ะค่ะสำหรับสาขาวิชาชีววิทยานะคะ เนื้อหาของข้อสอบก็จะออกครอบคลุมเนื้อหาของม.ปลายทั้งหมดนะคะแล้วก็จะไปเน้นช่วงม สี่ กับม ห้า นะคะแต่พี่ก็อยากให้น้องๆอ่านทั้งของ สี่ ห้า หก มาค่ะอย่าตัดของม หก ออกไปนะคะ
สำหรับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นี่ครับก็จะออกทั้งวิชาชีววิทยาวิชาเคมีและวิชาฟิสิกส์แต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจะออกเป็นพื้นฐานทั้งหมดครับที่อยากจะให้น้องเนี่ยไปเน้นในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าจะมีความยากกว่าสาขาวิชาอื่นๆครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้พี่ก็ อยากให้น้องๆเอ่ออ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะที่เคยเรียนมาทุกๆเรื่องพยายามทำความเข้าใจกับทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็พยายามเน้นในสาขาวิชาที่น้องๆสอบนะคะในวิชาเอกของแต่ละสาขาวิชาค่ะก็พี่ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับน้องๆที่ผ่านการสอบข้อเขียนเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์ค่ะพี่นัทซึ่งในวันสอบสัมภาษณ์เนี่ยน้องๆเนี่ยต้องเตรียมอะไรกันมาบ้างคะ
ครับ ครับอย่างแรกนะครับก็คือเอกสารสำคัญนะครับซึ่งน้องๆห้ามลืมเลยส่วนอย่างที่สองเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนมีแฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio นะครับก็สามารถเป็นส่วนเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคณะกรรมการได้นะครับ
ค่ะส่วนในการสอบสัมภาษณ์นะคะก็จะมีทั้งทางด้านวิชาการและประวัติส่วนตัวทั่วๆไปค่ะซึ่งพี่ก็อยากจะบอกน้องๆว่าไม่ต้องเครียดนะคะน้องๆให้พกความมั่นใจมาเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ครับแล้วน้องๆมาเจอกันในคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับถือว่าเต็มอิ่มนะครับกับสิบเอกของคณะวิทยาศาสตร์นะครับรวมถึงอีกห้าเอกของกศบคณะวิทยาศาสตร์ครับพี่อ๊อฟ
ใช่แล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปฟังคำแนะนำนะครับคำแนะแนวดีๆจากรุ่นพี่คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรครับพี่ฟอร์ดซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
รุ่นพี่ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นดาวเดือนด้วยนะครับ
อ๋อ
อ่าเราไปฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่ทั้งสองคนเลยครับ
Don't need anybody else. Just you and me.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอมค่ะ
พี่เฟรมครับ
ค่ะพี่ๆสองคนเป็นตัวแทนจากคณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรค่ะ
ครับผมน้องๆหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าคณะของเราเนี่ยนะครับผมเรียนเกี่ยวกับอะไรและจบไปแล้วทำงานอะไรนะครับวันนี้พี่ๆสองคนก็จะมาแนะนำน้องๆที่จะมาเตรียมสอบในครั้งนี้ว่าควรอ่านหนังสืออะไรบ้างแล้วควรเตรียมสอบอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ของคณะของเรานะคะ ได้เปิดมาแล้ว สาม ปีด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราทำการเรียนการสอนอยู่ที่ประสานมิตรค่ะ ส่วนในอนาคตเราจะย้ายไปทำการเรียนการสอนที่องครักษ์ค่ะ ค่ะน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคณะของเราเนี่ยคล้ายกับคณะไหนบ้างนะคะ คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรของเรานะคะ จะคล้ายกับคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ และหนึ่งในสาขาของเราก็จะคล้ายกับ foodscience ด้วยค่ะ
ครับผมในการสอบตรงในคณะของเรานะครับผมคือวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษวิชาความถนัดทางการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับส่วนวิชาวิทยาศาสตร์นี้ก็จะแบ่งเป็นสามหมวดหมู่ครับคือเคมีฟิสิกส์และก็ชีวะนะครับครับผมน้องๆก็ควรเตรียมตัวในการอ่านหนังสือล่วงหน้ามาก่อนนะครับเพื่อจะได้ทำข้อสอบในของเราได้นะครับผมในข้อสอบของเรานี้คือ มันข้อสอบไม่ยากนะครับเพราะว่าถ้าน้องๆตั้งใจพี่ๆเชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากน้องๆจะต้องทบทวนการเรียนแล้วนะคะ น้องๆจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมทางด้านวิทยาศาสตร์ใหม่ๆด้วยค่ะ ส่วนในวิชาเฉพาะทางคณะเราจะไม่มีการสอบค่ะ เราจะเน้นไปที่ความถนัดทางการเรียน โดยจะเน้นการทำคะแนนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ
ครับสำหรับน้องคนเก่งนะครับที่สามารถสอบข้อเขียนของคณะเราผ่านนะครับก็ต้องมีการสอบสัมภาษณ์ในขั้นต่อมานะครับผมในการสอบสัมภาษณ์นะครับน้องๆก็ควรเตรียม portfolio นะครับหรือว่าแฟ้มสะสมผลงานของเรานี่เองนะครับในแฟ้มสะสมผลงานนี้ก็ต้องประกอบไปด้วย ประวัติส่วนตัวของเราแล้วก็ผลงานทางด้านวิชาการทางด้านจิตอาสาหรือว่าทางด้านกีฬานะครับ ส่วนน้องๆที่มีผลงานทางด้านรางวัลเกียรติบัตรหรือว่าอะไรของของเราเนี่ยครับสามารถใส่ใน portfolio นี้ได้เลยเพราะว่าจะให้คณะกรรมการของเราได้ดูผลงานของน้องๆที่ได้ทำมาช่วงในมัธยมเพื่อให้เขาเห็นความสามารถของเราในการจะมาศึกษาต่อในคณะของเรานี้นะครับ
การเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์นะคะพี่ๆก็ขอให้น้องพกความมั่นใจมานะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับก็ขอหวังให้น้องโชคดีในการสอบทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มาเจอกันในคณะเทคโนโลยีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรนี้นะครับขอให้น้องสู้ๆครับ บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอ๋จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบเลขที่นั่งสอบนะคะ แล้วก็สถานที่สอบค่ะ ก็วิธีการง่ายๆนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปเช็คเลขที่นั่งสอบได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สังเกตซ้ายมือจะมีคำว่ารับนิสิตใหม่ ให้น้องๆคลิกเข้าไปที่รับนิสิตใหม่นะคะ แล้วพอเข้าหน้าต่อไปสังเกตขวามือจะมีคำว่าภาคการศึกษา หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ให้น้องๆเลือกคำว่าระดับปริญญาตรีปีที่หนึ่งนะคะ พอน้องๆเลือกเข้าไปจะเจออให้คลิกที่แถบเมนูสีเทามุมขวามือสุดนะคะ จะให้คลิกคำว่าพิมพ์ใบชำระเงิน ดูเลขที่นั่งสอบ ดูสถานที่สอบนะคะ ซึ่งพอคลิกเข้าไปน้องๆจะมีให้กรอกรายละเอียดนะคะ แต่วิธีการที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ให้น้องๆกรอกแต่เลขที่บัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ พอน้องๆกรอกเสร็จเรียบร้อย ให้คลิกไว้คำคำที่ว่าค้นหาค่ะ กรณีที่เลขที่นั่งสอบเรียบร้อยนะคะ จะแสดงสภาพปกติ สถานะผู้สมัครชำระเงินแล้วค่ะพี่เคน
แต่ว่าน้องๆคนไหนนะครับที่เข้าไปตรวจสอบข้อมูลตามระบบที่พี่เอแนะนำไปข้างต้นเนี่ยแล้วไม่เจอเลขที่นั่งสอบตัวเองนะครับน้องๆต้องรีบโทรไปสอบถามที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง เลยนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งน้องๆสามารถส่งเอกสารหลักฐานของตัวเองอ่าคือหนึ่งคือแบบฟอร์มการชำระเงินนะครับแล้วก็สองคือแบบฟอร์มการชำระเงินที่ธนาคารที่เราไปเสียกับหรือไปรษณีย์
ค่ะ ไปรษณีย์ค่ะ
ครับผมแล้วก็พร้อมกับเขียนชื่อของตัวเองครับชื่อนามสกุลแล้วก็สาขาที่สมัครสอบแล้วก็เลขที่ใบสมัครสอบพร้อมเบอร์โทรของตัวเองนะครับแล้วส่งมาที่เบอร์แฟกซ์ศูนย์ สองครับ สอง หก ศูนย์ สอง หก ห้า สองนะครับ
ค่ะก็วิธีการง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะเพียงแค่เข้าไปคลิกทางระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนะคะน้องๆก็จะทราบเลขที่นั่งสอบและสถานที่สอบนะคะยังไงขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้น้องๆค่ะตรวจสอบเลขที่นั่งสอบได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามวิธีการที่พี่เอ๋แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับสำคัญมากครับแล้วก็อย่าลืมครับเพราะว่ากลัวน้องๆว่าจะเสียดายโอกาสที่จะพลาดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ถ้าเกิดเช็คสถานที่ผิดก็จะเสียเวลาในการเดินทางไปสอบนะคะ
ครับยังไงก็พี่เคนแล้วก็พี่เอ๋ขอให้น้องๆทุกคนสอบได้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
ครับพี่ออฟนี่ก็ถือว่าได้รับคำแนะนำดีๆเนาะจากสองคณะนะครับที่มีผู้สมัครนะครับไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วครับซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นคณะที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับพี่ฟอร์ด
ใช่ครับ
เอาละครับน้องๆในเทปหน้านะครับคณะที่เราจะไปนั่นคือคณะสังคมศาสตร์ครับคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสำนักวิชานะครับนั่นก็คือสำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะครับพี่ฟอร์ด
ใช่ครับสำหรับน้องๆนะครับที่สมัครสอบสามคณะนี้นะครับแล้วก็ต้องการจะถามคำถามนะครับก็สามารถมาสอบถามได้ทุกช่องทางของ PRswu เช่นเคยครับ
ครับแล้ววันนี้พี่ๆสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
내 맘을 의심하지 마요. 괜찮아요. 맑은 하늘처럼 웃는 얼굴로 나를 봐줘요.